ครับผมได้มาเมืองยองตามหานะป้าละ การทำขนมเส้นแบบโบราณนะขนมจีน ขนมเส้นโหลงละใช้โคกกระเดื่องตำ อ่าอันนี้เขาก็มันน้อยเขาไหน
น้อย
มันน้อยเนาะอ๋อ ชุมชนมันน้อยเมืองยองครับผมเขาดูเขาตำ ขนมเส้นขนมจีนโบราณของไทยลื้อดั้งเดิมนะตำโคกกระเดื่อง กระลกกระลก อันนี้เอาไปขายยังไง เอาเห็ดเราไปขายกาดได้ อ๋อ
เดี๋ยวผมได้มือขายทำไม่เฮือนนี่
อ๋อสามีเพื่อนอีกเหรอ
เออ
อ๋อ
มันก็มือขาย
อ๋อครับผมดูนะ แบบโบราณโบราณนะโบราณที่เมืองยอง หาชมได้ค่อนข้างจะยากครับผม สมัยใหม่นี่เอาจะเครื่องโหม่นี่มันมันจะได้มันมันเหมือนตำจีนนะกะ
เออมันจะ
มันง่ายนึงเนาะ
เออ
อ๋ออันนี้มันโบราณ บางเจ้านี่เขาเปลี่ยนใช้แบบเครื่องโม่ไฟฟ้าแล้วแต่นี้ยังรักษาแบบเดิมอยู่นะตำโคกตำมองโคกกระเดื่องโบราณ เฮ็ดวันหลายหลายจอยอ่ะกี่กิโลวันหนึ่งอ่ะ
สามสิบโล
สามสิบโลอ่ะอ๋อ เออ ตำโบราณ เอ่อเขาทำขนมจีนโบราณนะอันนี้ เอ่อของพี่น้องลือเขาว่าอัดเก่าโบราณ แล้วแบบทางสิบสองปันนาหรือสมัยก่อนก็ทำแบบนี้เดี๋ยวนี้หาหา หาค่อนข้างได้ยากทางเมืองลาวเมืองสิงห์นี่เอ่อเมืองลาวเมืองสิงห์นี่ผมไปโชว์เอ่อไปถ่ายทำก็ยังมีอยู่นะบางที่นะผมคกกระเดื่อง อ่าคกมองแบบนี้นะ อืมอันนี้การทำขนมเส้นนะฮะ ถือว่าเป็นของกินพื้นบ้านอย่างหนึ่งที่แทบจะไม่ค่อยจะรู้จักนะ อ่าเป็นของลือพี่น้องลือนะพี่น้องไทยขนมเส้นน้ำเจอนะครับผม ดูคนเฒ่าเขาตามแข็งแรงนะ แข็งแรงออกกำลังกาย อันเดี๋ยวตามโคกตามตีนให้นี่เหลืออยู่หลายเฮือนเลยมีกระสองเฮือนนี่แหละก็ แล้วนั่นก็เป็นจากหมดกะ อ๋อสมัยใหม่หมดเนาะ อันตามตีนตามโคกนี่แล้วก็เฮากับเฮือนน่ะนะกะ อ๋อ
น้ำโคกเหมือนกันหรอ
ตามโคกเหมือนกันกะ อ๋อ
ตามไทย
ครับผมถ้า เอ่อ นี่ยังโบราณโบราณอยู่ เดี๋ยวอยู่กันบีบเอาการตำคกตำมองนะพี่น้องไทยลือเมืองยองของดั้งเดิมจริงๆนะขนมเส้นน้ำเจ้อ ขนมเส้นโหลง ในของกินพี่น้องลือแต่แต่นะ อ่าอันนี้ แล้วก็กำเนิดได้บีไปเนาะ เดี๋ยวก็มาต้องเดี๋ยวก็มาต้องให้กำหนึ่ง สมัยขึ้นมานิดนึงนะใช้เครื่องเครื่องจักรนะผม จักรอ๋อ คล้ายๆถ้าว่าคกขี้ข้านก็ใจนะคกโบราณที่เอาน้ำเอาน้ำโกโลโกโลกันนะ
เออ
เนาะอ๋อ
แบบเหมือนคงน้ำนั่นแหละ
เออแบบว่าคนน้ำเนาะอันนี้อันนี้ตำมาได้ตำได้กะเฮ็ดแล้วเหรอ
เม็ด
เราไม่ได้เฮ็ดก่อน
เออคัน ทุกมาก็เห็น
เอาที่ไหนมาเฮ็ด
นี่นั่นถุงมันนั่น
อ๋อตุ่มโฮมันอยู่กะ
อืม
ครับผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เห็นหลากหลายนะผมอ๋อ ก็นึกครับผมที่เห็นนี่เขาต้มหัวมันละแล้วแป้งมันเฮ็ดคนเดียววะ
เออ
แป้งมันก็เอาเขาเฮ็ดเอาคนเดียววะ
เออหันแป้งแป้งแป้งทั้งหมอว่านั่นน่ะ
อ๋อหมอน่ะเหรอ อ๋อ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  อันนี้เขาต้มหัวมันก่อนนะขนมจีนนี่กระบวนการวิธีการทำนี่ก็เริ่มต้นนะ จริงๆก็เอ่อมันมี เอ่อเรียกว่าอยู่ที่ความชำนาญนะผม ขนมจีนขนมเส้น กระบวนการพิธีกรรมการทำขนมจีนนะอันนี้อีกสไตล์หนึ่งนะ แบบร่วมสมัยก็ว่าได้นะแต่ไม่ถึงกับสมัยใหม่เขาจะมีเครื่องนะเครื่อง เครื่องตามครกกระเดื่องอัตโนมัติตามครกอัตโนมัติก็ว่าใช่นะเดี๋ยวให้ดูแต่ว่ายังใช้ครกอยู่ เมื่อเช้าที่ไปทำเขาใช้แบบคนนะแรงคนตัวนี้ใช้แรง เครื่องจักรมาแทนนะก็ตามยุคตามสมัยนะผม บางที่ยังใช้คนแรงคนนะใช้แบบตำ เท้าอยู่ตัวนี้ใช้ร่วมสมัยอาจใช้เครื่องจักร อันนี้ใส่ใจน้ำมันนะใจไฟ
ใจ น้ำมัน
น้ำมันนะ
อืมถ้าน้ำใจไฟมันแต่กลับตัวนี้
ใจไฟกะ
อันนั้นนี่ใจอันนั้นนี่ใจไฟแต่กลับอันนั้นเนี่ยมันแต่กลับตัวนี้
มาใหม่กะ อ๋อเอาเอามาเฮ็ดอันนี้เหรอ
เออ
อ๋อจะเป็นจะเป็นสมัยใหม่แล้วเนาะ
ทำเนี่ยเนี่ยเครื่องมันเนี่ย ไปอ่ะ
คนไทยเหรอ
อ๋อ
โอ้อันนี้ของแต่ละ มันใจอย่างอื่นได้นะเอาเอาอันนี้ใจปั่นดำปั่นยังก็ได้ก็ปั๊มดำได้ก่อนได้ก็
ได้มันสำหรับอันนี้เออเอาเอาใจยันทางนี้ได้อยู่แต่ว่ามันจะได้เอาออกกันตัวนี้นั่นน่ะ
หรือว่าใจแข็ง อ๋อ
มีอันนี้หมอตาเนี่ยอันนั้นใส่อันนี้คันมีตัวนี้ขึ้นมัน มันต่อไว้ไว้ขึ้นมันต่อไว้ลงเนี่ย
อ๋อมันทิ้ง
แต่ตัวนี้มันมันเป็นตัวเท่งอ่ะ
ทิ้งไปเนาะ
อ่าอันนี้มันกี่นาทีเลยมัน ทำงานไหนแต่ว่าอันทั้งวันเขาทำ
อ๋อกี่ครั้งอ่ะ ยำกำลังกำลังเอามามันได้ใจกันนะก็
ได้ใจเดินกำลังเอามาเลยมันจะ
แล้วมันยองเขาไม่กี่กี่ที่อันนี้
มีใครเดิน
มีเขาลองคนเนาะอ๋อโอเคโอเคเนี่ยต้องเฮ็ดแบบ
เออ
คิดก้าวหน้าเลยครับผมเนี่ยก็วิธีคิดแนวร่วมสมัยนะดู
เออ
ดูนะครับผมแบบไหนก็แบบไหน อ๋อ อ๋อนี่เหมือนรถ เหมือนรถไถเลยดิอ๋อใส่น้ำมัน ครับผม อ๋อ ออกมาแล้วครับผมอ๋อ อ๋อ อ๋อ ครับผมการทำขนมจีนนะผม เอออันนี้เสียงมันจะดังกว่าเนาะ
เอออันนี้มันได้เสียงดังอ่ะ
เออเด้ออันนี้มันเครื่องรถไฟดูนี่เนี่ย
แม่
อ๋อ
อันนี้ มันเป็นไม่
ครับผมดูนะ ทำขนมแบบโบราณโบราณ กระบวนการวิธีการทำขนมจีน แบบภูมิปัญญาพี่น้องไทยยองนะผม เดี๋ยวจะไปถ่ายทำอีกเจ้าหนึ่งฮะอ่าจะดูเขาบีบเขาอะไรนะ นะครับผม ครับผมนะ เรื่องราวเรื่องเล่าทางเมืองยองนะการทำขนมจีนขนมเส้นนะแบบโบราณนะผมผมไปถ่ายมาสองที่สามที่ถ่ายไว้นะหลายคนอาจจะไม่รู้จัก กระบวนการวิธีการการทำแต่ตำคกตำมองอยู่และตอนนี้ใช้ผู้หญิงนะ เมื่อเช้านี่ผมไปถ่ายที่หนึ่งเขาใช้แบบเครื่องสมัยใหม่นะนะดูกระบวนการวิธีการการทำตำขนมเส้นแบบโบราณโบราณผม อ่าตอนนี้ดูเขาทำกันตำอันนี้ครกกระเดื่องครกเท้านะ อ่าครกย่ำของจริงๆนะผม อันนี้ อ่ามันมีอยู่สองสามที่นะผมผมพยายามถ่ายทำไปเพราะว่าบางเจ้าที่เขาเปลี่ยนเป็นแบบสมัยใหม่อย่างที่ถ่ายทำนะเขาใช้เครื่องจักร แบบครก คล้ายๆ ร่วมสมัยนะผม เดี๋ยวดูตอนนี้เขาตำแบบโบราณอยู่ ตำแบบโบราณอยู่ ทำอะไรที่บีบอะไรนี่ก็บีบอะกะ
เอามาเจอ
ง่ายเด้อกะ
โนดขนาด
อ๋อ โดดเด้อกะ
อันโนได้ขนาดนั้นง่ายแต่เป็นทำของน่ะเด้
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อโอ้ดอ
ทำเยอะ
เป็นโดดนี่เนาะ
กินไหนมันเอาไปเลยเลย
อ๋อ อายุเดี๋ยวจะได้ดิสัก
ชาไปนี่
ต่อไปอ๋อ
สาวสองสาวสามมันกะ ก็เปิ้นเอานี่เปิ้นใส่มา นี่นี่ อีซีฮะ
อ๋อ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 
ยกเลิกว่ะ
ครับผมนะมา ชมกระบวนการวิธีการทำขนมเส้นนะแบบโบราณโบราณทางบางยองนะผม ขนมเส้นบีบนะตัวนี้เราขนมเส้นบีบนะ อ่าแบบ อ่ามันมี อ่าวิธีทำอยู่หลากหลายนะผมแต่ว่าตัวนี้เป็นออกแนวโบราณนะท้องถิ่นเขาทำเมืองยองนะผม สุมรัวสุมเฟือนอยู่ <coughs> ตอนนี้เขากำลังจับเส้น ทำแนวนี้นะตอนนี้เขาล้างอยู่ อาจจะได้เห็นนะผมกระบวนการวิธีการทำขนมเส้นแบบ ไทยยองดั้งเดิมนะ ท้องถิ่นจะเรียกว่าขนมเส้นโหลงนะฮะ แต่ถ้าเรามากินแบบ ใส่น้ำมันจะมีสองสามอย่างขนมเส้นน้ำเจือนะแล้วว่าขนมจีน คล้ายๆอย่างก๋วยเตี๋ยวนะ ข้าวเส้นข้าวซอยน้ำคั่วแล้วก็ได้อยู่ อ๋อ
อีกหน่อยเอากันเรือ
อ๋อมีลูกค้ามาซื้อแล้ว ครับผม
ตามมา
ขายเป็นกิโลจะได้นี่เอา
สองพันห้า
กิโลสองพันห้าร้อยตรงนี้อร่อยนะถ้ากินแบบสดๆเลยอร่อยอยู่นะผม เอาทำกันสดๆขนมเส้นโหลง กิโลก็แบบสมัยใหม่นะ ครับผมกระบวนการวิธีการการบีบขนมเส้น เขาเรียกขนมเส้นบีบนะผม หนึ่งในเรื่องราวแบบวิถีพื้นบ้านเมืองยองที่นำมาเสนอให้ชมนะ เราก็ต้มให้มันสุกให้มันลอยลอยมาก็ถือว่า
เอาที่เขาสินปลาโทกว่าหวานอ่ะ
อ๋อ ถ้าเมี่ยงปลาทูนี่อร่อย
เออ
แบบนี้ อ๋อ
ขนาด
ตำคก
เออ
บีบบีบมาเท่าไหร่กัน
ตำ ตำบนเฮาหรอกเออตำตีนเฮาหรอก
อ๋อ อ๋อ
มีสีหาเจ้า
อ๋อ
แล้วก็เนื้อพวกก็มี
อืม อาเฮ็ดข้าวซอยเนี่ยไปตรงละข้าวซอยอย่างบ้านอย่างก็ข้าวซอย
เออเขาช่วยนี่บายังมา
เออยางมายางมาข้าวซอยยางมาอันนั้นก็แม่ละโบราณเหมือนกันข้าวซอย
เออ เออโบราณ
ยำได้ไปถ่ายเขาเลย
อืม
ข้าวซอยยางมาน่ะ ข้าวซอยยางมาขนมเส้นนี่ต้องงานไอ้ก็มันน้อยเนาะอันนี้มันน้อยเนาะ ขอกับมันน้อย นะครับผม การทำขนมจีนขนมเส้นโบราณแบบลือๆบางยองของแต้นะปลาแมวพอ กิโลละ อ่ากิโลละสองพันห้าร้อยเนาะ กิโลอ่ะ
เออ
สองพันห้าร้อยจัดเนาะ
เออ
กิโลละสองพันห้าร้อย เอ่อ ครับ เขาจับเส้นจับหัวนะเรียงเป็นเส้นเป็นเส้น อ๋อ แล้วเอาไปส่งเป็นเป็นอันเขาเอาไปขายย่อยเอากาดเหรอ
เออ
เอาไปขาย
ฉันซื้อก็
เอาไปขายกาดย่อยเอาวะ
อืมคันราคาที่หืนซ้ำก็บ่ขายย่อย
ขายย่อยอะ
อืม ฉันซื้อก็ที่หืนเฮานี่ขายเป็นโล
กาด อ๋อเป็นเรื่องมาซื้อที่นี่เหรอ
เจอเปิ้นเออเปิ้น
อ่า
จื้ออันย่อยก็เอาอันย่อยเปิ้นจื้อเอาเป็นโลก็เอาเป็นโลน่ะ
อ๋อ
แล้วแต่เปิ้นคันได้
อ๋ออ๋ออ๋อ ถ้าว่าเฮ็ดหลายๆไปส่งกันเอาไปขายในกาดลงมายามเช้านี่ทำมันซ้ำกับไปขายเนาะ
อืม ฉัน เออซ้ำ
อ๋อครับผมผมจะวิถีพื้นบ้าน ไทยเดิมเมืองยองของจริงนะพามาชมนะการทำขนมจีนนะเรื่องได้เรื่องดาวครับผม เดี๋ยวดูเรื่องยาวยืนต่อละ